นิโคล่า ซานิโอโล ตัวรุกแอสตันวิลล่า ประกาศชัดเจนต้องการค้าแข้งในเซเรียอาอีกครั้ง แต่ย้ำไม่มีทางร่วมทีมลาซิโอ ซานิโอโลเคยอยู่กับโรม่าระหว่างปี 2018 ถึง 2023 ก่อนย้ายถาวรไปทีมกาลาตาซารายในช่วงต้นปี จากนั้นก็ถูกปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมใช้งานฤดูกาลนี้ ดาวเตะทีมชาติอิตาลีได้ลงเล่นให้กับวิลล่ารวม 32 นัดทุกรายการ ทำไปแล้ว 3 ประตู แต่ก็เป็นการลงตัวจริงในลีกเพียง 7 นัด ล่าสุด คอริเอเล่เดโลสปอร์ต สื่อในอิตาลีพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเป็นข่าวของซานิโอโล ประกาศร้าวว่าเอาผมกลับไปเซเรียอา ขณะที่ประโยคต่อมาเจ้าตัวกล่าวถึงโรม่าที่ยังผูกพันเหมือนเดิม และจะไม่ย้ายไปร่วมทีมลาซิโอคู่ปรับตลอดกาลอย่างแน่นอน รายงานข่าววันที่ 26 มีนาคม 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ